สนับสนุนโดย Derma Action Plus by Watsons Advanced Sun Zinc Acne Prone สีกัปตัน เพราะความสุขเริ่มต้นที่บ้าน
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับคุณพุทธอภิวรรณดิฉันกมลพรค่ะ
อ่ะเราเริ่มต้นกันเลยเรื่องที่เข้าใจว่าหลายท่านคงได้เห็นภาพกันบ้างแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้ตามความคืบหน้าสักนิดหนึ่งคือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมีคนสงสัยบอกเฮ้ยไอ้กรณีนี้เนี่ยที่มันมีหมาหลุดเข้ามาในบ้านคนแล้วเขาบอกว่ามันเป็นหมาพิษบูโชคดีก็คือเด็กในบ้านเนี่ยวิ่งหลบเข้าไปในห้องน้ำหลายคนบอกถ้าสมมติเกิดเด็กหลบไม่ทันเนี่ยอาจจะตายหรือไม่อย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับเชื่อว่าบางท่านได้เห็นภาพนี้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่สุรินทร์หน่อยวันนี้มีเรื่องพระใหญ่ๆสองเรื่องนะฮะต่างจังหวัดนี่คือที่สุรินทร์เห็นบอกว่าลักษณะเหมือนเมาแอเลยเนี่ยนะฮะและที่สำคัญก็คือเขาไปเจอก็เลยบันทึกภาพไก่อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเรื่องหมอปลาเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังวันนี้บุกวัดถึงขนาดพระทนไม่ไหวต้องเอาจีวรคลุมหัวนะฮะและพยายามหนีเดี๋ยวมาฮะ
วิลลี่เลือกใหม่ แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชัน มีวิตามินซี วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ดื่มเลย
โลกเปลี่ยนแปลงไป สิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ตลอด ระบบรักษาความปลอดภัยที่คุณมั่นใจมีหรือยัง ถึงเวลาแล้วที่ต้องยกระดับการปกป้องโดยมืออาชีพแบบซีคอมอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น มืออาชีพด้านระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจร ซีคอมปกป้องปลอดภัยมั่นใจครบวงจร
โปรดียืนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดคอย cashback หรือส่งฟรี ของเยอะยืนหนึ่งสะดวกยืนหนึ่งจะเติมเงินเติมเน็ตจ่ายบิลก็ได้ ส่งฟรี สิบแปดถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้
เนี่ยนะคาโบนาร่า
ซัมยังบูดักคาโบนาร่าที่มีซอสเกาหลีเผ็ดซีดหอมชีส ครีมมีเข้าเส้นไม่เลี่ยนอร่อยฉีกวงการคาโบนาร่าซัมยังบูดักคาโบนาร่าและครีมมี่คาโบนาร่า
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหารใช้อีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารบรรเทาอาการท้องอืดอีโนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฝันใหญ่ไปเชียร์ เปแอสเชที่ปารีสกับบิ๊กโคล่าเพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วส่งรหัสใต้ฝาเหลืองลุ้นตั๋วชมฟุตบอลทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและรางวัลอื่นๆ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูรายละเอียดที่ Facebook Big Cola Thailand Big Cola ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการทีมปารีสแซงต์แชร์แมง
ยุงตัวร้ายชอบลอบกัดมาเร็วทุกทิศ มากเลือก
เชนไดรท์กลิ่นดีเลโมนีน สารสกัดจากเปลือกส้มธรรมชาติ น็อกรอบทิศยุงร้ายตายเรียบเชนไดรท์ใหม่ยาจุดกันยุงสูตรประสิทธิภาพ
มารินเบบี้แอนด์คิดแฟร์ช็อปแหลกเพื่อลูกดิวเด็ดสุดคุ้มลดหนักครบถูกดีแม่แม่ต้องมา วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ไบเทคบางนา จัดพร้อมบ้านและสวนแฟร์ สอบถาม ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง แปด
เซลล์จัดใหญ่วันเกิด สิบ ปี Lazada
ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ห้า เมษายนนี้ ไปช็อปเลย
เจเล่วิตามินเยลลี่
มีวิตามินซีด้วยนะ
อร่อย
เจเล่วิตามินเยลลี่ อร่อยเคี้ยวสนุกมีประโยชน์ เจเล่วิตามินเยลลี่ อร่อยมีวิตามินซี
ชีวิตคุณอร่อยแบบไหน อร่อยในตำนาน อร่อยในร้าน อร่อยในรถ อร่อยในใจเธอ ทุกรสชาติคือความอร่อยของชีวิต ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน มาม่า อร่อย
ชาอูหลง ที พลัส รสชาแท้เต็มสัมผัส ให้วันของคุณสดชื่น เจอสิ่งดีได้ทุกวัน ชาอูหลง ที พลัส จัดเต็มความสดชื่น เต็มรสชาแท้
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไง
เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย
สนับสนุนโดย ยาฟลอรา วิตโตซีเครื่องดื่มผสมวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ดื่มอร่อยได้ทุกวัน ดีไลท์สูตรน้ำตาล ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มีโปรไบโอติก มีประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมฮะกลับมาครับวันนี้ล่าสุดเนี่ยมันมีภาพหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้วใน TikTok คุณผู้ชมฮะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องฟางคุณผู้ชมฮะตัวจริงเขาสวยมากแล้วปรากฏเธอตัดสินใจบุกไปหาสาวปลอมเอารูปของเธอไปแอบอ้างหลอกเงินผู้ชายปรากฏว่าเจ้าตัวไปแจ้งความตำรวจบอกโอ้ยอย่างเงี้ยจับยากน้องฟางน้องฟางแกแกะรอยเองเลยนะฮะแล้วแกก็ตามไปเจอบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเอารูปของเธอไปหลอกผู้ชายคนอื่นคุณผู้ชมดูภาพนี้ฮะที่น้องฟางตัวจริงเนี่ยนะฮะไปตามหาตัวปลอมซึ่งเอารูปไปแอบอ้างลองฟังเสียงตอนที่น้องฟางไปหาตัวปลอมหน่อย
ที่กระเจ้า บ่ได้จะ ที่ต่อห้ามไปได้เดี๋ยว อ่า ขอความจริงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยมันมีชื่อตัวสองคนพ่อปีเคยแจ้งความแล้วตัวหูอ่าแล้ว